ครับวันนี้มาส่งมอบรถยนต์ป้ายแดงครับที่สาขาอำเภอสังขะครับลูกค้าชื่อคุณอรนุชนะครับก่อนอื่นก็ต้องติดป้ายแดงก่อนนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับส่วนลูกค้าก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับตอนนี้ให้ไปนั่งรอที่ห้องรับรองนะครับฝั่งโชว์รูมด้านบนนะครับคันนี้เป็นสี่ประตูสองสี่มิดสีเทาดำนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นรถที่ขายดีมากนะครับเป็นสี่ประตูยกสูงล้อแม็กขนาดสิบแปดนิ้วนะครับเบาะด้านในเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะครับเป็นรถที่สวยประหยัดน้ำมันแล้วก็ดีมากๆครับ โอเคเรียบร้อยด้านนี้ด้านนี้เรียบร้อยนะครับ มาด้านนี้เลยครับ อุ้ยอันนี้คือเขาส่งล้างให้ผมแล้วเหรอเมื่อวาน เฮ้ยจริงเหรอ ทำไมมันแลดูเลอะๆ เดี๋ยวผมเอาผ้ามาเช็ดให้พี่ใหม่เนาะ พี่ครับมาด้านนี้เลยครับ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวพี่เชิญนั่งเลย ใช่แล้วโอเคประมาณนั้น อันนี้มันปรับได้เนาะมันแลดูว่ามันเล็กเนาะพี่ถอยหลังตรงนี้ได้ เป็นไฟฟ้าเลื่อนหน้าตรงนี้ใช่ขึ้นตรงนี้นะลงตรงนี้นะโอเคกดลงตรงนี้นะเพื่อปรับนะ อันนี้เอนเนาะตรงนี้ถ้ามันเกิดว่ามันแน่นอ่ะพี่ลองดูว่าโอเคไหม หรือว่าเอาสูงอีกไหมต่ำอีกไหม พอได้แล้วเนาะได้แล้วเนาะ ชิดอีกไหมหรือว่าพอแล้ว ทีนี้เวลาสตาร์ทพี่ต้องเหยียบคลัตช์ให้สุดก่อนเหยียบคลัตช์ให้สุดถึงสตาร์ทติดนะอันนี้เราจะยังไม่สตาร์ทจะเปิดระบบก่อนเฉยๆนะครับ ฝั่งนี้ก็คือเชื่อมต่อในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับเนาะเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้รับสายวางสายตรงนี้กรณีที่มีสายโทรเข้าเนาะเราเชื่อมโทรศัพท์ผ่านบลูทูธ หน้าจอตรงนี้นะครับควบคุมโดยเจ้าตัวนี้ด้วย เป็นหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เนาะแสดงข้อมูลต่างๆมันตั้งค่าได้ว่าจะเป็นไทยหรืออังกฤษได้ด้วย เดี๋ยวผมตั้งเป็นไทยพี่แล้วกันเนาะ แล้วถ้าพี่กลับไปอยากจะดูอะไรก็สามารถเข้ามาดูได้นะ Meter Setting เลือกภาษา เลือกเป็นไทยมันดูความประหยัดน้ำมันได้อะไรเงี้ยนะครับดูเรื่องของความบกพร่องของตัวรถได้นะครับ ดูได้เยอะเลยแหละเนาะ มันอยู่ในคู่มือเนอะโดยละเอียดนะครับอันนี้ดูว่าเฮ้ยมัน error อะไรตัวนี้คือเตือนว่าลืมปิดประตูนะฝั่งขวา ตอนนี้เพลงนี้กำลังเล่นอยู่นะครับกรณีเชื่อมบลูทูธเนาะ ค่าในขณะนี้ว่าประหยัดน้ำมันกี่กิโลเมตรต่อลิตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้มันยังไม่ ไม่ถูก คำนวณเพราะว่ายังไม่ถูกใช้งานล้อยางตรงไหมล้อหน้านะครับดูได้นะนี่ แต่ถ้าปิดประตูมันจะไม่มีอะไรอย่างนี้เตือนมา นี่ความเร็วรอบไอ้ความเร็วที่โดนความเร็วรอบตรงนี้เนาะทีนี้เวลาการขับไฟพวกนี้ควรจะดับไปเนาะอย่างเช่นไฟเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้ามันติดแสดงว่ามันบกพร่องนะครับเอาเข้าศูนย์ทันทีที่วางแก้วเนาะ มีประสบการณ์ใช้รุ่นไหนมาก่อน อันนี้คันแรกไหม
คันแรกใช้ใช้ไมตี้
ยี่ห้ออะไร อ๋อไมตี้กับตัวนี้คล้ายกันแต่ตัวนี้มันมีเสริมเข้ามาอันนี้เวลาพี่จะเปิดเซ็นเซอร์เวลาพี่ถอยอะเซ็นเซอร์มันอยู่รอบคันเลยถ้ามันใกล้จะชนอะไรมันจะเตือนบีบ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 เข้ามาในรถเนาะ นี่เปิดเพื่อใช้งานอันนี้ไม่ต้องใช้งานเวลาเราใช้งาน นานๆไปเราชำนาญแล้วไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องเปิดถ้าเปิดไฟเขียวต้องขึ้น ถ้าไม่เปิดก็จะไม่เตือนเนาะ ถังน้ำมันเหมือนไมตี้เนาะดึงตรงนี้ ตรงนี้นะฝากระโปรงหน้าดึงตรงนี้นะโอเค อันนี้ก็พวงมาลัยมันปรับสูงต่ำได้ใกล้ไกลตัวได้ปรับที่เหมือน Mighty X ที่แหละ อ่าดึงดึงปลดแล้วก็เมื่อนิดได้พี่ก็ล็อกลองดูไหม ดึงตรงนี้เออโอเคอ่ะ แค่นี้แหละอ่ะแล้วพี่ก็ปรับได้แล้วก็ดึงเข้าหาตัวพี่อึ๊บเฮ้ยมันดึงได้โทษนะพี่ผมขออนุญาตดู เนี่ยประมาณเนี้ยถ้าพี่อยากให้มันใกล้ตัวแล้วก็ดันออกแล้วก็ล็อกแล้วเดี๋ยวพี่จะล็อก คุณออนจิราผมว่าหาผ้าให้ผมหน่อยเพราะรถเลยว่า <laughs> นี่ล้างแล้วเนี่ยพอดีเจอฝนเมื่อวาน อันนี้ ไม่ได้ล็อกครับ อันนี้คือโอเคแล้วนะ ได้ยัง สูงสูงไหมพอดีแล้วอ่ะพี่ล็อกได้เลย มันไม่ตีเป๊ะใช้แรงหน่อยล็อกแล้วเนาะ โอเค ทีนี้เรื่องตัวนี้คือปัดน้ำฝนเนาะตบลงเพื่อปัดนะครับแล้วก็นี่ก็ปรับหน่วงเวลาเหมือนไมตี้เป๊ะเลยไฟหน้ามันเป็น auto พี่ตั้งไว้ auto เมื่อแสงมันน้อยไฟติดเลยเด้อเซ็นเซอร์รับแสงอยู่ตรงนี้ เห็นเนาะพี่มีไฟตัดหมอกด้วยไมตี้ไม่มีตอนนี้คือมีเปิดไฟตัดหมอกปิดไฟตัดหมอก เปิดไฟหน้าติดติด นี่ไฟหรี่นี่ไฟหน้าไฟสูงก็ผลักออกเหมือนไมตี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปกติเด้อโอเค ไม่งงหรอกเนาะ โอเค ไอตัวนี้คือปรับปรับกระจกมองข้างขึ้นลงได้แล้ว เวลาพี่ลงตรงนี้มันเป็นไฟฟ้ากดลงหนึ่งครั้งเวลาขึ้นมันขึ้นหนึ่งครั้งมาพร้อมตัวป้องกันการหนีบด้วยก็ตัวนี้เวลาพี่พับแล้วพี่จะปรับเลนกระจกพี่เห็นไหมตรงนี้พี่หมุนมาที่ R เพื่อปรับเลนขวาแล้วโยกเงี้ยซ้ายขวาขึ้น ลงโอเคเนาะ ปรับเลนซ้ายพี่หมุนมา L ก็โยกซ้ายขวาขึ้นลงให้มันตรงกับสรีระเราเด้อโอเคนี่คือ